ถ้าไม่เริ่มมันจะเหมือนเดิมทั้งชีวิตทำไปเถอะ เดินข้างหน้าไปเถอะ ถ้าวันนี้วิ่งไม่ไหวก็เดิน เดินไม่ไหวก็คลาน คลานไม่ไหวก็กลิ้งไปทำยังไงก็ได้ให้มันขยับไปข้างหน้า และไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เอาแค่เท่าที่เราไหวก็พอ ถ้าคุณไม่มีเงิน คุณต้องออกไปหาโอกาสไปหาเงิน ความจนมันไม่ใช่ปัญหานะ แต่การที่เราไม่ยอมลุกขึ้นมาสู้ อันนี้แหละมันคือปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันไม่มีความสำเร็จใดที่มันเกิดจากการมีข้ออ้าง หรือว่ารอคอย หรือว่ารอโชคที่มันจะเข้ามา ชีวิตจะไปข้างหน้าได้ มันต้องเริ่มต้นจากคุณเริ่มลงมือทำตามหลังคนอื่นอยู่ก็ต้องเร่งเครื่อง ถ้าคุณหยุดนิ่ง คุณจะถูกทิ้งห่างไปเรื่อยๆ การพยายามอย่างต่อเนื่องเท่านั้นที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมาย ถ้าไม่รู้ก็ต้องเรียนรู้ ทุกสิ่งมันเรียนได้ฝึกได้ เพียงแค่เปิดใจแล้วก็ตั้งใจจริง อย่าทำร้ายตัวเองด้วยเรื่องเล็ก ๆ ที่เรามองข้าม อย่างเช่น รู้ว่าเสื้อผ้าเริ่มคับละแต่ยังไม่ยอมลดขนมไม่ยอมลดน้ำอัดลม รู้ว่ารถติดไปทำงานสาย เราก็แค่ออกจากบ้านให้เร็วขึ้น เลิกโทษว่าชีวิตไม่มีโอกาส เราได้เวลาเท่ากันต่อวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทุกคน แต่มันต่างกันตรงที่ใครจะใช้คุ้มค่ากว่ากัน ความสำเร็จมันต้องการความมุ่งมั่น ไม่ใช่การตามใจตัวเอง ชีวิตเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากเรารู้จักเริ่มและทำให้ตัวเองมีวินัยทุกวัน ทำวินัยให้เป็นนิสัย นิสัยเป็นสันดาน สันดานที่ดีๆนี่แหละมันจะเป็นเศรษฐีในอนาคต ไม่สามารถจะหิ้วจนเกินไป ชีวิตอย่าไปคิดอะไรมากจนเกินไป เราจากไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะหิ้วหอบอะไรไปได้ ชีวิตที่เรามีมันก็มีเท่าที่มี มีเท่าที่เป็น มีเท่าที่เห็นนี่แหละ เราไม่ต้องไปดิ้นรนจนเราลืมไปว่าความสุขมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครรู้ว่าเวลาของเรามันเหลืออีกแค่ไหน มันจะเหลืออีกสักเท่าไหร่ เราอย่าไปมัวเร่งสร้าง เร่งสะสมจนเราลืมหยุดที่จะหาความสุขที่มันอยู่ตรงหน้าเรา บางคนไม่ทันได้ใช้ชีวิตด้วยซ้ำเขาก็จากไปแล้ว สิ่งที่แน่นอนมันก็คือความไม่แน่นอน สุขบ้างทุกข์บ้างมันเป็นธรรมดาของชีวิต สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าคือการมองหาความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างทางที่เราเดินไป แล้วเก็บเกี่ยวมันเอามาให้เต็มหัวใจ วันนี้ที่เรามีเนี่ยคือของขวัญชิ้นสำคัญ ดังนั้นจงใช้มันอย่างมีความหมาย รักสิ่งที่คุณมีตอนนี้ และยิ้มให้กับชีวิตที่คุณได้ใช้ในแบบของตัวเอง ก่อนนอนลองนึกดูนะว่าวันนี้เราได้สร้างความดีอะไรบ้าง และอย่าลืมขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจในเช้าวันใหม่ เพราะมันหมายถึงโอกาสที่เราจะได้สร้างให้กับตัวเองแล้วก็คนที่เรารัก ชีวิตอย่าไปคิดอะไรมากจนเกินไป เราจากไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะหิ้วหอบอะไรไปได้ ชีวิตที่เรามีมันก็มีเท่าที่มี มีเท่าที่เป็น มีเท่าที่เห็นนี่แหละ เราไม่ต้องไปดิ้นรนจน เราลืมไปว่าความสุขมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครรู้ว่าเวลาของเรา มันเหลืออีกแค่ไหน มันจะเหลืออีกสักเท่าไหร่ เราอย่าไปมัวเร่งสร้าง เร่งสะสมจนเราลืมหยุดที่จะหาความสุขที่มันอยู่ตรงหน้าเรา บางคนไม่ทันได้ใช้ชีวิตด้วยซ้ำเขาก็จากไปแล้ว สิ่งที่แน่นอนมันก็คือความไม่แน่นอน สุขบ้างทุกข์บ้างมันเป็นธรรมดาของชีวิต สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าคือการมองหาความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างทางที่เราเดินไป แล้วเก็บเกี่ยวมันเอามาให้เต็มหัวใจ วันนี้ที่เรามีเนี่ยคือของขวัญชิ้นสำคัญ ดังนั้นจงใช้มันอย่างมีความหมาย รักสิ่งที่คุณมีตอนนี้ และยิ้มให้กับชีวิตที่คุณได้ใช้ในแบบของตัวเอง ก่อนนอนลองนึกดูนะว่าวันนี้เราได้สร้างความดีอะไรบ้าง และอย่าลืมขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจในเช้าวันใหม่ เพราะมันหมายถึงโอกาสที่เราจะได้สร้างให้กับตัวเองแล้วก็คนที่เรารัก ชีวิตอย่าไปคิดอะไรมากจนเกินไป เราจากไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะหิ้วจะหอบอะไรไปได้ ชีวิตที่เรามีมันก็มีเท่าที่มี มีเท่าที่เป็น มีเท่าที่เห็นนี่แหละ เราไม่ต้องไปดิ้นรนจนเราลืมไปว่าความสุขมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครรู้ว่าเวลาของเรา มันเหลืออีกแค่ไหน มันจะเหลืออีกสักเท่าไหร่ เราอย่าไปมัวเร่งสร้าง เร่งสะสมจนเราลืมหยุดที่จะหาความสุขที่มันอยู่ตรงหน้าเรา บางคนไม่ทันได้ใช้ชีวิตด้วยซ้ำเขาก็จากไปแล้ว สิ่งที่แน่นอนมันก็คือความไม่แน่นอน สุขบ้างทุกข์บ้างมันเป็นธรรมดาของชีวิต สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าคือการมองหาความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างทางที่เราเดินไป แล้วเก็บเกี่ยวมันเอามาให้เต็มหัวใจ วันนี้ที่เรามีเนี่ยคือของขวัญชิ้นสำคัญ ดังนั้นจงใช้มันอย่างมีความหมาย รักสิ่งที่คุณมีตอนนี้ และยิ้มให้กับชีวิตที่คุณได้ใช้ในแบบของตัวเอง ก่อนนอนลองนึกดูนะว่าวันนี้เราได้สร้างความดีอะไรบ้าง และอย่าลืมขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจในเช้าวันใหม่ เพราะมันหมายถึงโอกาสที่เราจะได้สร้างให้กับตัวเองแล้วก็คนที่เรารัก ชีวิตอย่าไปคิดอะไรมากจนเกินไป เราจากไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะหิ้วจะหอบอะไรไปได้ ชีวิตที่เรามีมันก็มีเท่าที่มี มีเท่าที่เป็น มีเท่าที่เห็นนี่แหละ เราไม่ต้องไปดิ้นรนจนเราลืมไปว่าความสุขมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครรู้ว่าเวลาของเรา มันเหลืออีกแค่ไหน มันจะเหลืออีกสักเท่าไหร่ เราอย่าไปมัวเร่งสร้าง เร่งสะสมจนเราลืมหยุดที่จะหาความสุขที่มันอยู่ตรงหน้าเรา บางคนไม่ทันได้ใช้ชีวิตด้วยซ้ำเขาก็จากไปแล้ว สิ่งที่แน่นอนมันก็คือความไม่แน่นอน สุขบ้างทุกข์บ้างมันเป็นธรรมดาของชีวิต สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าคือการมองหาความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างทางที่เราเดินไป แล้วเก็บเกี่ยวมันเอามาให้เต็มหัวใจ วันนี้ที่เรามีเนี่ยคือของขวัญชิ้นสำคัญ ดังนั้นจงใช้มันอย่างมีความหมาย รักสิ่งที่คุณมีตอนนี้ และยิ้มให้กับชีวิตที่คุณได้ใช้ในแบบของตัวเอง ก่อนนอนลองนึกดูนะว่าวันนี้เราได้สร้างความดีอะไรบ้าง และอย่าลืมขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจในเช้าวันใหม่ เพราะมันหมายถึงโอกาสที่เราจะได้สร้างให้กับตัวเองแล้วก็คนที่เรารัก แต่ก่อนจะว่าใครไม่ดีหันกลับมามองตัวคนพูดก่อนว่าดีหรือยัง อย่าสร้างศัตรูทั้งๆที่เดินคนละทาง อย่าสร้างความบาดหมางทั้งๆที่ไม่รู้จักกัน ถ้าเราอยากเห็นตัวเองในอนาคต เราต้องเริ่มที่ปัจจุบัน เราในวันนี้จะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราอีกสิบปีข้างหน้า เราต้องเปลี่ยน เราต้องเริ่ม ถ้าคุณเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะ วันนี้ปีหน้าคุณก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณไปไกลแล้ว ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครเลยนะ ไม่ต้องแข่งกับใครเลยนะ แข่งกับตัวเองก็พอ ขอแค่วันนี้คุณเก่งกว่าเมื่อวาน ขอแค่วันนี้ทำได้มากกว่าเมื่อวาน ขอแค่วันนี้ทำได้ดีกว่าเมื่อวาน การที่เราทำอะไรเล็กๆซ้ำๆทุกวันทุกวัน มันจะกลายเป็นนิสัย และนิสัยนี่แหละที่มันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางคุณในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นวันนี้คุณต้องหนึ่งตั้งเป้าหมายเลย คุณอยากเป็นใครในอีกห้าปีข้างหน้า ในอีกสิบปีข้างหน้าตั้งเป้าเลย และอยากเห็นตัวเองยืนตรงไหนในอนาคต แล้วเขียนเป้าหมายนั้นออกมา อย่าคิดว่าแค่ในหัวนะเดี๋ยวมันจะหายไป เอาออกมาเขียนเลย เขียนใส่กระดาษไว้ เป็นบอร์ดก็ได้นะ แปะไว้เลย การที่เราเอาออกมาเขียนเนี่ย มันจะทำให้เราอะเห็นภาพชัดขึ้น พอเห็นภาพชัดขึ้น มันจะลงแรงลงใจโฟกัส มันจะตอกย้ำว่าคุณต้องเป็นคนนี้จริงๆสองลงมือทำลงมือทำเลย ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ คุณเริ่มได้สิ่งเล็กๆคุณเริ่มได้ อาจจะเก็บเงินวันละห้าสิบบาทกำลังกายวันละสิบนาทีคือวันนี้เปลี่ยนละฉันไม่ใช่คนเดิมแล้วที่มันนอนเอือกอย่างน้อยคุณก็เริ่มก้าวละทีละเล็กทีละน้อย มันเป็นการแบบออกจากพลังงานที่เหมือนเดิมอะจำไว้นะคะว่าชีวิตของคุณน่ะจะเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าคุณเอาแต่ฝันและไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองในวันนี้ แล้วคุณในอนาคตอะจะกลับมาขอบคุณตัวเองในวันเนี้ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยากได้อะไรนะกำลังใจอย่าต่ำพลังใจอย่าตก เมื่อคุณใจตกต่อให้ง่ายแค่ไหนหรือใกล้แค่เอื้อมคุณก็จะคว้ามันไม่ถึง ชีวิตนี้ไม่ได้มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆ ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากกำลังใจที่พร้อมจะสู้ คุณใจใหญ่พอมองเป้าหมายให้ชัดทุกอุปสรรคมันจะกลายเป็นแค่บทเรียน แต่ถ้าพลังใจคุณต่ำต่อให้เส้นทางมันจะเปิดให้คุณกว้างเลยมันก็จะไปหมดแรงกลางทาง ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะไปถึง แต่ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยใจที่มันท้อแท้ คุณก็จะแพ้ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เริ่ม ดังนั้นพลังใจอย่าต่ำกำลังใจอย่าตก เพราะกำลังใจอ่ะมันคือกำลังสำคัญที่นำคุณไปสู่เป้าหมาย มันก็เหมือนเชื้อเพลิงค่ะต่อให้คุณไปซื้อรถแพงแค่ไหน ซื้อรถหรูแค่ไหน แต่ถ้าข้างในคุณไม่มีเชื้อเพลิง คุณขาดเชื้อเพลิง มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่อย่างนั้นแหละ ใจเนี่ยคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของคุณเลยนะ ถ้าคุณวางกำลังใจ ยกใจให้สูง ไม่ยอมแพ้ไม่หวั่นไหวทุกความสำเร็จที่คุณปรารถนามันเป็นไปได้อยู่แล้ว คุณรู้จักแจ็คหม่าอาลีบาบาใช่ปะเขาเคยสอบตกที่โรงเรียนหลายครั้งมาก เขาเคยถูกปฏิเสธงาน สามสิบ ครั้งเลยนะ แล้วเขาเคยไปสัมภาษณ์ เค เอฟ ซี ด้วย เขารับทั้งหมด ยี่สิบสาม คน เขาเป็นคนเดียวที่ถูกปฏิเสธ แม้จะถูกดูถูกแล้วก็ล้มเหลวซ้ำๆซ้ำๆหลายครั้ง เขายังยกใจให้สูงแล้วก็ยังสู้ต่อไป ทำให้อาลีบาบาเนี่ยกลายเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ยักษ์ระดับโลกได้ แจ็คหม่าเคยกล่าวว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้นั่นคือโอกาส แต่ถ้าคุณยอมแพ้นั่นคือจุดจบ พวกเขายกใจให้สูง แล้วพาตัวเองไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยากได้อะไรนะกำลังใจอย่าต่ำพลังใจอย่าตก เมื่อคุณใจตกต่อให้ง่ายแค่ไหนหรือใกล้แค่เอื้อมคุณก็จะคว้ามันไม่ถึง ชีวิตนี้ไม่ได้มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆ ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากกำลังใจที่พร้อมจะสู้ คุณใจใหญ่พอมองเป้าหมายให้ชัดทุกอุปสรรคมันจะกลายเป็นแค่บทเรียน แต่ถ้าพลังใจคุณต่ำต่อให้เส้นทางมันจะเปิดให้คุณกว้างเลยมันก็จะไปหมดแรงกลางทาง ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะไปถึง แต่ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยใจที่มันท้อแท้ คุณก็จะแพ้ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เริ่ม ดังนั้นพลังใจอย่าต่ำกำลังใจอย่าตก เพราะกำลังใจอ่ะมันคือกำลังสำคัญที่นำคุณไปสู่เป้าหมาย มันก็เหมือนเชื้อเพลิงค่ะต่อให้คุณไปซื้อรถแพงแค่ไหน ซื้อรถหรูแค่ไหน แต่ถ้าข้างในคุณไม่มีเชื้อเพลิง คุณขาดเชื้อเพลิง มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่อย่างนั้นแหละ ใจเนี่ยคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของคุณเลยนะ ถ้าคุณวางกำลังใจ ยกใจให้สูง ไม่ยอมแพ้ไม่หวั่นไหวทุกความสำเร็จที่คุณปรารถนามันเป็นไปได้อยู่แล้ว คุณรู้จักแจ็คหม่าอาลีบาบาใช่ปะเขาเคยสอบตกที่โรงเรียนหลายครั้งมาก เขาเคยถูกปฏิเสธงาน สามสิบ ครั้งเลยนะ แล้วเขาเคยไปสัมภาษณ์ เค เอฟ ซี ด้วย เขารับทั้งหมด ยี่สิบสาม คน เขาเป็นคนเดียวที่ถูกปฏิเสธ แม้จะถูกดูถูกแล้วก็ล้มเหลวซ้ำๆซ้ำๆหลายครั้งเขายังยกใจให้สูงแล้วก็ยังสู้ต่อไปทำให้อาลีบาบาเนี่ยกลายเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ยักษ์ระดับโลกได้ แจ็คหม่าเคยกล่าวว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้นั่นคือโอกาส แต่ถ้าคุณยอมแพ้นั่นคือจุดจบ พวกเขายกใจให้สูง แล้วพาตัวเองไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ